อ่ะอ่านแล้วเหรอ สวัสดีครับผม PG ป๊อตภาเกียรตินะครับ ก็วันนี้ อันนี้ไม่ใช่เป็น EP 2นะครับ ก็เอามาพูดเฉยๆนะครับEP แรกเนี่ย เป็นการลองพระแต่พระเนี่ยเป็นพระจริงนะครับ แต่มีดเนี่ยเป็นมีดปลอมนะครับ แล้วก็มีคนเม้นบอกว่าอ้าว มีดปลอมเฮ้ย กูฟันเองกูยังว่ามีดปลอมนะ ถ้ามึงเม้นว่าทำไมไม่ใช่มีดจริง กูไม่ว่าแต่นี่บอกมีดปลอม งงดิชาวโลก โอ้ยสัตว์ กูก็งงนะ ก็ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่า love you นะครับผมก็ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับไม่ใช่เป็น EP 2นะครับก็ บอกตรงๆเลยนะครับเสียงเฮียดังอีนี่สัตว์เอ้ย อ๋อแท็บเล็ตแบนหมดนะครับเสียงดัง ก็ เป็น EP 2ก็เป็น EP หน้านะครับ อันนี้เป็น EP พิเศษ EP 2เนี่ยต้องเป็น EP หน้า EP 2เนี่ยจะแค่เกมไหมครับ ก็ วันนี้มี2ประเด็นประเด็นเรื่องพูดไปแล้วเรื่องคลิปแรกเรื่องมีดนะครับแล้วเรื่อง2ก็คือเรื่องเกมผมจะแค่เกม Minecraft นะครับโดยใช้การอ่านหน้าจอแล้วก็ลง วิดีโอจะไม่เกิน10นาทีนะครับแล้วผมก็เล่นกับPG การ์ดพาเคียนนะครับ2คนได้แค่2คนพอครับ อาจจะใครแบบว่าอาจจะมีนอกเหนือคนอื่นก็จะเล่นด้วยนะครับอะไรแต่คลิปบอกตรงว่าอาจจะมีการแหลกมากหรือแหลกน้อยก็ไม่รับปากนะครับก็เครื่องกูกาก นะถึงแหลกก็โคตรแหลกบอกตรงผมโคตรแหลกมากก็ ประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะมีอะไรก็ ใครที่ดูคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับใน YouTube ก็ ฝากกดติดตามนะครับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ผมจะอยู่นี้เป็นนานๆนะครับอยู่กับ2คนการ์ดบรรนานๆนะครับแล้วก็ เสียงรถดังชิบหายเลยเฮ้ย โอ้โหมาทุกเคียกันวะ อ๋อเกม2นะครับ ชื่อเกม ภาษาอังกฤษอะ อะไรอะ อะไรอะ อ่านไม่ออก
Oh no!
Oh no น่เป็นไงเสียงโคตรเหมือนเลยสาด ก็ ประมาณนี้นะครับก็ ติดตาม Facebook กันด้วยนะเชีย ก็ GP Card ไม่อยู่บ้านนะครับไปอยู่บ้านพ่อนะครับเดี๋ยวก็อาจจะมา วันอาทิตย์อาจจะลงไม่ทันแต่คลิปนี้เดี๋ยวก็ลงเลยนะครับ ใครที่อยาก ติดตามข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่ใช่หมายถึงว่าให้กดติดตามนะครับแล้วกดไลค์ชอบใจก็กดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบใจก็ ไม่ทำอะไรเลยนะครับผม ถ้าไม่ชอบใจก็ไม่ทำอะไรเลยถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ โอเคนะครับผมก็ใครอยากกดติดตามก็ ไม่อยากให้กดอยากไม่ต้องให้ ไม่ต้องกัดคือให้กดเลยอะ อะไรอะ ตอนนี้คนดูผมเป็นคนดูที่โคตรเยอะนะฮะคลิปแรกออกไป1วัน69วิวครับผม69วิวครับ โคตรดังเลยครับเป็นคนดังนะครับ และเสียงกรี๊ดนะครับผมออกมาจากหัวใจ ตบมือครับ69วิวมึงตบมือให้กู อะไร69วิวมึงตบมือให้กูเลยนะโอ้โหกูปลื้มใจมาก โอ้ยาดมนะครับติดยาดมมาก ก็ยังไงก็อย่าแจ้งหนูมาจับนะครับผมมียาดมในครอบครอง ได้ดูดมยาดมโดนจับไปเนี่ย มันดมกาวเนาะ เอาดมกาวมันผิดกฎหมายดมยาดมไม่ผิดกฎหมายหรอก แต่ถ้าติดมากๆมึงระวังโดนนะครับไม่รักลงรักเมียแล้วติดยาดมแทน นะครับก็ฝากกด ติดตามด้านล่างนะครับแล้วกด subscribe นะครับบางคนได้ยินสับตะไคร้นะครับไม่ใช่มาดูช่องผมแล้วก็อยู่ดีๆก็เอาตะไคร้ออกจากตู้เย็นแล้วก็มาตับนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือให้กด subscribe นะครับไม่ใช่สับตะไคร้บางคนนั้นบอกว่าสับตะไคร้ครับผม หยิบ ตะไคร้ไปตัดตะไคร้บ้านพ่อมาตั้ง หลายกิโลครับผมมาสับ สับยังไงก็ดูช่องผมไม่ได้ ก็กูบอกให้มึงสับตะไคร้มึงสับตะไคร้ทำไมล่ะ โหไอ้เฟย ก็ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก นะครับผม ผมรู้งูภาษาอังกฤษว่าอะไร snake ครับผม กูรู้คำว่างูผมเดี๋ยวมึงตบมือให้กูเหรอ โอ้เป็นคลิปที่ชื่นใจมาก เฮ้ยกูติดยาป่ะเนี่ย โอ้โห ก็ โห 5 นาทีกว่าแล้วจะ6 นาทีแล้วก็วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมเอ้ยทำไมภาพกูมันช่าง เฮ้ย กูหลอนด้วยเนี่ย ก็จบแล้วครับวันนี้ก็ PG ก๊อตภาเกียนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ